กรอบอร่อยกรอบอร่อยค่ะกรอบอร่อย พี่พิมก็กินอย่างเมามันเลยนะ ไม่เกรงใจเพื่อนเลย <laughs> มาเด้อมาเด้อ เผ็ดเผ็ดเผ็ดคุณลูกก็ไอจังเลย เอานางเปิดประตูบ่อย น้องแมวออกข้างนอกค่ะอากาศเย็นมาก หมากาอร่อยอร่อย
From Discord. Yeah, and Discord
อืม หมูพี่พิมพ์หมักเองนะคะอร่อยมาก มาจ้ามาจ้า welcome to eat together เด้อ ไม่ใช่กินแล้วก็นอนคันทั้งคืนนะคะ <laughs> เพราะว่าอายุเยอะแล้วก็จะ แพ้ปลาร้าแพ้นู่นแพ้นี่ แต่ก่อนพี่พิมพ์ไม่เคยแพ้นะตั้งแต่เป็นโควิดมานี่ แพ้ตลอดเป็นคนที่แพ้ตลอด มาจ้ามาจ้า เดี๋ยวพี่พิมพ์จะมา คุยกันนิดหนึ่ง ก่อนลงเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเรียกน้องแมว <laughs> อร่อยซีซัด
Damn. Fifty percent of This is
เผ็ดค่ะเผ็ด ใส่พริกแห้งสองเม็ดเอง แต่ว่าอร่อยนะคะอร่อยถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย ต้องไปถามพ่อพี่พิมพ์ค่ะเพราะว่าพ่อพี่พิมพ์บอกว่าหน้าเหมือนพ่อ ก็เลยให้ชื่อพิมพ์จ้ะอืม หายข้อสงสัยหรือยัง ทำไมพี่พิมพ์ถึงชื่อพิมพ์คนเดียวเออชื่อพิมพ์ตัวเดียว เพราะว่าพ่อพี่พิมพ์บอกว่าพี่พิมพ์หน้าเหมือนพ่อก็เลยให้ชื่อพิมพ์นะคะแล้วก็เป็นพิมพ์ตัวเดียวนะคะ
Not the best.
ก็เลยง่ายนิดนึง
I think I could have got a lot more, right?
ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะอีกสามนาทีนะจ๊ะเดี๋ยวพี่พิมพ์ก็จะลงแล้วเพราะว่า จะได้ทานข้าวแล้วก็พี่ๆน้องๆหลายๆคนก็
In uh,
จะได้หลับได้นอนเนาะเพราะว่าทางเมืองไทยก็ดึกแล้วนะคะขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับน้องพัดพัดจ๋า
I like a lot
แล้วก็
for me.
ทุกๆกำลังใจนะคะเดี๋ยวพี่พิมพ์ลงแล้วพี่พิมพ์ก็จะไปติดตามนะคะชื่อเพราะมากครับอุ้ยขอบคุณเอ้ยน้องพัดพัดนี่ พัฒนาขึ้นนะคะพัฒนาในการคุยกันในโซเชียลมากขึ้นเพราะว่าพี่พิมพ์อยากให้น้องใช้คำที่เป็นประโยชน์ในโซเชียลมากที่สุดเพราะว่าเวลาเพื่อนๆไปหาน้องเขาก็จะได้ไปด้วยความจริงใจแต่ถ้าน้องพิมพ์แบบเล่นหัวเป็นเด็กอ่ะแล้วทีเนี้ยพี่ๆเขาก็จะไม่ค่อยเข้าเข้าไปหานะคะ เราต้องใช้การพูดการจาให้มันไพเราะเพราะพริ้งนั่นแหละค่ะดีที่สุดนะคะ ก็ เราขอเก้าอี้ก่อน พี่พิมพ์ว่าพี่พิมพ์กลับไทยพี่พิมพ์จะไปทำฟันข้างล่างค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าฟันข้างล่างมันจะเบี้ยว อันนี้พี่พิมพ์ทำที่เยอรมันนะคะ ส่วนฟันข้างบนอ่ะพี่พิมพ์ทำที่เมืองไทย จะสวย โอ้ยเดี๋ยว มันลมมันตีขึ้นค่ะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะที่มาเป็นอ่า เพื่อนคุยให้กับพี่พิมพ์จนครบหนึ่งชั่วโมงนะคะวันนี้ก็จะมีอะไรที่ อ่า
The cinched is.
เกี่ยวกับอาหารการกินเป็นส่วนมากวันนี้ไม่มีอะไรในเรื่อง YouTube นะคะ